อันนี้นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงวันหยุดนะครับ เอาก็หดผัก หดบักพริกผักสวนครัวนี่แหละครับ เนี่ยเขาปลูกไว้เนาะพี่น้อง ก็หดไว้พอได้กินพอได้ซอยพอได้ใส่นะครับ อันนี้เขาก็เป็นบักพริกแหน่ หลายแนวเลยครับ อันนี้ก็ หว่านหางจระเข้ บักเขือ มีหลายแนวเลยครับ บักเขือ ตะไคร้นี่ไปสินี่ ตะไคร้ก็มี บักบวบ มีเบิดเลยครับ ฮกอึ้งตึง บักฮุ่งกะปลูก บักพริกกะปลูก ปลูกซุแนวนี่เลยนี่ พอได้กินนะครับผม อันนี้ก็บักแข้งครับ ต้นบักใหญ่หนึ่งเนี่ย พอเสร็จภารกิจหดผักแล้วเรามาคั่วปลาเลยครับ บัดนี้หาแนวกินแลงเลยครับพี่น้อง นี่คั่วปลาครับ เกล็ดก็แข็งแข็ง ขูดยากจังหยังพี่น้องเอ้ย จะดีแล้วแต่ละอย่างแต่ละเม็ด อันนี้ก็ทำการคั่วครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่เกล็ดแข็งครับพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆเลยครับ ไปแล้วครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วเสร็จแล้วเรามาทำการแล่เนื้อครับ อันนี้ แล่เฉพาะเนื้อมันนะครับ แล่เฉพาะเนื้อมัน เราก็ทำการแล่ไปเรื่อยๆนะครับ ปลามันตัวใหญ่มันก็เฮ็ดยากจังหน่อย ถึงมีดก็บ่คมเด้พี่น้อง มีดยันเนี่ยครับ มีดดวงนี่ นี่เป็นอะไร แคะไปเรื่อยนะครับ แคะไปเรื่อยๆครับผม แทะไปเรื่อยๆครับ แทะไปเรื่อยๆเลยครับ จนเป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เราก็เบิ่งเมนูขั้นตอนต่อไปว่าเราจะเฮ็ดหยังกินพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรามาหั่นครับเนี่ย หั่น เราสิเฮ็ดชาบูฟิชนะครับ มาแลง ชาบูฟิช เฮ็ดเป็นชิ้นบางๆงามๆนะครับผม แล่แล้วๆครับ แล่แล้วๆ เขาก็ได้แบบนี้นะครับ เนื้อปลา ชิ้นสวยๆงามๆนะครับผม หั่นแล้วๆ บัดนี้เขาก็ทำการเตรียมผักไว้ครับ เตรียมผักล้างผักถ่านะครับพี่น้อง ล้างผักอย่างดีพุ้นละ วันต่อไป อันนี้ก็มาล้างแล้วๆก็มาเด็ดผักไว้นะครับ เตรียมไว้ แต่ใส่บัดแลงพอดี เตรียมไว้นะครับ หั่นไปเลยครับ หั่นเข้าไปครับ ผักบุ้งครับบัดนี้ หั่นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง หั่นเข้าไป หั่นผักแล้วอันนี้ครับ บรรยากาศครับ นี่แหละครับ ทีมงานอยู่นำกัน อ้ายพี่น้องนุ่ง ซุ่มแซวกันยามมื้อแลงนะครับผม อันนี้ครับ ผู้ถ่ายผู้นั่งกินก็กินนะครับ ผู้ส่งก็ส่งไปเลยครับ อันนี้ก็ทีมแม่บ้านครับผม นั่งตาเฮ็ด อันนี้ก็ถึงขั้นตอนที่จิ้มจุ่มลงหม้อเลยครับ อันนี้ก็จิ้มนะครับ เดือดบุบๆครับผม ซิมเบิ่งบัดนี้ครับ คำแรก แซ่บบ่ครับพี่น้อง สดตอนนั้น แซ่บบักคักพุ้นละ เราว่าแซ่บ โอ้ย คัก คักอีหลี ผ่านเมนูนี้ว่าซั่น ผ่านฉลุย สำหรับชาบูฟิชนะครับผม ชาบูฟิช แซ่บๆนำกัน ทั้งหม้อของแม่บ้านครับ ว่ากัน เขาก็กินแยกหม้อได้ครับ เพราะอยู่คนละวงนะครับเนาะ ที่แม่บ้านเขาที่กินครับ อันคนละหม้อ เขาก็ใส่ผักเข้าไปครับ ใส่ผักเพิ่นก็จุ่มกับเนื้อปลาครับผม จุ่มเข้าไปครับ จุ่มเข้าไปนะครับ ผู้ละไม้ผู้ละมือครับผม แย่งกันสนั่นหวั่นไหวละ จุ่มแล้วก็จิ้ม จิ้มแล้วก็จุ่มนะครับ จิ้มผู้ละจุ่ม จุ่มผู้ละจิ้ม นี่นะครับผม แซ่บบ่ นี่นะครับ อันนี้ครับ บรรยากาศวงของทีมแม่บ้านนะครับ แม่บ้านหลังหอนะครับผม ปวด โอ้ แต่ละคนเป็นตาแซ่บครับ หอดบ่ มีแต่ผู้ก้มหน้าตู้สู้เลยครับ อันนี้เติมรอบสองนะครับ บัดนี้ครับ เติมรอบสองแล้ว เติมรอบสองนะครับผม กินไปเรื่อยเลยครับ ซุ่มแซวกัน กินอย่างเดียวเลยครับ ก็ได้จับกลุ่มกันแล้วครับ ซุมนี่ กินแล้วแล้วบ่ทางหยังเลยครับบัดนี้ จับกลุ่มเว้าพื้นคนเลยครับบัดนี้ ตาหน่ายอีหลีเด้ <laughs> นี่ครับ ก็ต่อครับผม เดือดบุกๆ ไต่ก็มาครับบัดนี้ก็ทีมงานพ่อบ้านเพิ่นก็โซเลขี้เขียวกันต่อเลยครับบัดนี้ พอกินจิ้มจุ่มสิอิ่มแล้วนะ ก็โซกันต่อ ก็โซไต่ก็จบคลิปตอนนี้ล่ะพี่น้อง